สวัสดีค่ะ ก็อัปเดตน้องๆนะคะ ลูกสปิตเนาะก็จะเป็นคอกแม่มารุนะคะ นี่คุณแม่เขาเนาะอ่าคลอดมาทั้งหมดชายล้วนนะคะสี่ตัวเนาะคลอดวันที่วันนี้นะคะ สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเนาะก็อ้วนท้วนแข็งแรงดีนะคะเนาะชายล้วนชายล้วนอ่าคุณแม่ <laughs> โอเค มีเงาหน่อยนะคะ ถ่ายตอนกลางคืนเนาะอ่าเดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะอ่ะนี่ตัวแรกนะคะ น้องจะเป็นตัวผู้นะคะ ก็ผู้หมดเนาะ <laughs> ตัวที่สองนะคะ เด็กชาย อ่าตัวที่สามนะคะ ก็เด็กชายเนาะ อ่าตัวที่สี่นะคะ อ่ากินนมอยู่อ่าเด็กชายนะคะ แข็งแรงกันดีทั้งสี่ตัวนะคะอ้วนท้วนเลยนะคะเนาะ อืม ตอนนี้ที่ฟาร์มเรามีหลายคอกนะคะ ฟาร์มเราอยู่คลองสิบสายธัญญาจังหวัดปทุมนะคะเนาะก็ชอบคอกไหนก็ทักเพิ่มเติมมาได้นะคะเนาะเด็กๆก็แข็งแรงกันดีทุกตัวนะคะ กินนมแม่เก่งเนาะโอเค เดี๋ยวไว้อัปเดตน้องๆให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะคะ จนกว่าเออจะสามารถรับไปดูแลได้เนาะโอเคขอบคุณมากค่ะ